ตำลึงหน้าบ้านนะฮะกิน นี่ครับวันนี้ก็ เก็บผักตำลึงหน้าบ้านเจ้าของตามภาษานะ ได้ประมาณนี้นะครับได้ไม่เยอะนะเนื่องจากว่า เป็นผักที่ขึ้นเอง ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครอยากหิวก็เชิญนะครับ ผักตำลึงริมรั้วหน้าบ้านวันนี้ จะ ทำกับข้าว รอติดตามชมนะครับว่าผมจะทำกับข้าวอะไร ผักที่เก็บได้หน้าบ้านนะฮะเป็นผักที่ ขึ้นเองนะปลอดทั้งสารปลอดทั้งอะไรต้องมีอะไรในหลายอย่างครับก็เลยวันนี้จะเอามาทำกับข้าวคิดเมนูไว้ ถ้าไม่ต้มยำรำไข่หรือก็เจียวไข่ใส่ตำลึงนะครับรอลุ้นดู นะ กับเมนูของผมเย็นนี้ อย่างหนึ่งเรามีเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือ อะไรนะ ไข่เจียวใส่ใบตำลึงนะครับเป็นใบตำลึงข้างบ้านนะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับวันนี้มีอยู่2เมนูนะ เดี๋ยว จะพาท่านไปดูนะฮะ ครับคุณผู้ชมนะครับนี่ก็คืออีกเมนูหนึ่งนะครับที่ผมทำนะครับเป็นเมนู นะครับไข่ เจียวนะใส่ใบตำลึงนะฮะก็ลองดูว่ามันจะน่าทานอะไรอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ คงยังไม่น่าทานนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะอร่อย ตีเสร็จก็จะมานะครับ ตีไข่ให้มันแตกลักษณะนี้นะครับก็จะเป็น เมนูอีกเมนูหนึ่งที่สามารถเป็นไข่เจียวผสมใบตำลึงนะฮะ หลังจากนั้นก็ นำไปที่กระทะนะหลังจากนั้นก็นำไข่ นะครับที่ตีให้แตกแล้วก็นำมาใส่กระทะที่เตรียม ไว้เรียบร้อยแล้วกับน้ำมันนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็นลักษณะไข่เจียวนะครับไข่เจียว ผักตำลึงนะครับแบบนี้คุณผู้ชมดูนะฮะ น่าทาน รสแซ่บอย่าบอกใคร หลังจากนั้นก็นำมาใส่ที่จานเพื่อจะทำการ กิน รับประทานต่อไปนั่นก็คือจะได้ เมนูนี้ออกมา เราก็มีใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะ บรรเลงครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็พามาตะลุยครัว มหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้เมนูเด็ดนะครับเรามีพริกขั่ว แล้วก็ มี อะไรเดี๋ยวตามไปดูครับว่ามีอะไรหลายอย่างครับที่ผมจะพาคุณผู้ชม ไป ตะลุยครัวมหาเฮงรวยรวยรวยครับคั่วพริกให้มันสุกก่อนนะครับก่อนที่จะไปตำนะฮะหลังจากตำเสร็จก็ จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับแต่ขั้นตอนแรกคั่วพริกให้มันสุกเท่าที่จะสุกได้นะครับ นี่ครับคือการคั่วพริกให้มันสุกนะฮะให้มันสุกประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาออกไปตำนะฮะ เอาออกไปตำนะฮะแล้วก็จะได้เป็น อีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำพริก นะครับถ้าเราก็มีใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะ บรรเลงครับนี่ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นเมนู น้ำพริกนะที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อตำเสร็จก็จะนำพริกมาผสมกับตัวนี้นะฮะก็จะได้เป็นอีกเมนูหนึ่งก็คือปลาจ่อม น้ำพริกสดนะฮะรวมๆกัน2อย่างนี้ ก็คิดว่าน่าจะทานได้ในเย็นวันนี้นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ วันนี้พาตะลุยครัวมหาเฮงรวยๆนะครับ ก็รวมๆแล้วอาหารก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กินแบบง่ายอยู่อย่างพอเพียงนะครับ กินแบบง่ายอยู่อย่างพอเพียง เราไม่มีอะไรกิน เราก็กินตามภาษา นะฮะ อย่าลืมนะครับนี่อาหารมื้อนี้ ดูว่ามีอะไรบ้าง คิดว่า คงเหลือนะครับ เพราะว่าอาหารเยอะนะปกติกินไม่ได้มากนะวันนี้ก็ได้แค่นี้นะ ผักตำลึง หน้าบ้านพริกก็มีอยู่ปลาจ่อมก็มีอยู่ไข่ก็มี นะฮะ ล้วนแล้วก็ กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินนะก่อนจากกันไปฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ในช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ผมเองก็พาคุณผู้ชมมาตะลุยครัวของผมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับครัว ลักษณะครัวทำเองกินเอง นะเก็บเองทุกอย่าง ฝีมือเองล้วนๆนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ จุงกะสวัสดีครับ